ม่นะ น้องชาย
ยังไงนี่
วันนี้จะไปบ้านน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ย เดี๋ยวพี่ดิวจะไปเป็นคนตัดเน็ตเองเด้ห้ามปักหลามาไว้บ่ได้เดี๋ยวออกข่าวบ่ดี
ตัดเน็ตกับให้แน่เดี๋ยวเราจะมาทายตอนฉันนอนอยู่หน้าบ้านเด้อ
เดี๋ยวพี่ดิวต้องไปดูแลน้องชายให้ดีที่สุดด้วยเกียรติของลูกเสือ สัญญาเลย
วันนี้ต้องไปเป็นบอดี้การ์ดให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ
ใช่ วันนี้ไปในฐานะบริการด
เพราะเรามีนักแสดงคายอ้อ
พร้อมนักแสดงใครย่อหญิงเฝ้าแต่งตัวหญิง
แต่เขาชื่นชอบบทเราหญิงกันอยู่นะ
<laughs> หญิงเฝ้าแต่งตัวเฝ้าไปขึ้นเครื่อง
กำลังแต่งค่ะแป๊บนึงค่ะ
ใครดูคายอ้อนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้จะไป ตอนนี้คุยกับน้องชายอยู่เดี๋ยวจะไปดูแลน้องชายให้ดีที่สุดทุกคนไม่ต้องห่วงแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ดิวจะดูแลให้ดีที่สุด นะครับ
หนักกว่าเดิมหรือเปล่า
ฮะ
หนักกว่าเดิมบอลถือได้หนักกว่าเดิมสะดวก
โอ้ยพี่ดิวไม่เป็นคนกินไม่เป็นคนกินไม่เป็นคนดื่ม
พี่ดิวไม่กินไม่ดื่มไม่เที่ยว ไม่เที่ยวน้อย
เจอกันน้องซ้ายเจอกัน
โอเคครับผมเก็บกระเป๋าก่อน
เดี๋ยวมันสิตกเครื่อง ครับ bye bye ตอนนี้ก็ คุยกับน้องชายเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่ดิวจะต้องไปดูแลเดี๋ยววันนี้จะแต่งตัวหล่อๆนะครับเดี๋ยวแต่งตัวใหม่ เดี๋ยววันนี้ก็จะสัญญากับแฟนคลับนะว่าจะไปดูแลน้องชายผู้บ้านฟินแลนด์ที่บ้านน้องเจนนี่แบบดีที่สุดทุกคนเพราะว่าพี่ดิวไม่กินไม่ดื่มอยู่แล้ว
หืม อะไรนะคะ
เจอกันนะคะไว้ใจพี่ดิวได้ด้วยเกียรติของลูกเสือ
สองนิ้วอ่ะหนึ่งนิ้วแล้ว
ด้วยเกียรติของลูกเสือ สัญญาเลย ฝากกดแชร์ด้วยแฟนคลับผู้บ้านฟินแลนด์แฟนคลับพี่ดิวแฟนคลับคายอ้อแฟนคลับน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแล้วก็แฟนคลับ หญิงไปเบิ้งเด้อหญิงเด้อ
อ่า
อืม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  สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน พี่ดิวไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลยอ่ะ เพราะว่ามันกล้องสดไง มันต้องใส่ฟิลเตอร์ เพราะว่าถ้าไม่ใส่ฟิลเตอร์มัน เห็นไหมมันไม่หล่อ สวัสดีจ้าวันนี้อยู่ที่บ้าน เดี๋ยวตอนนี้เราจะไป เปลี่ยนชุดนะครับ เพื่อที่จะไป ไปบ้านน้องเจนนี่ เฮ้ยดีใจนะ อันนี้พูดถึงเจนนี่นะ เจนนี่น่ารักเนาะ ก็แบบดีใจที่แบบว่าเขาไม่ลืมพี่ดิวอ่ะเขาแบบเรียนเชิญพี่ดิวนะคะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบน้องน่ารักเนาะอะไรเงี้ย สวัสดีนะครับ จริงๆเขาจะไม่ชวนพี่ดิวก็ได้ถูกไหมล่ะ แต่แบบแบบนึกถึงพี่ดิวแบบ พี่ดิวเรียนเชิญนะคะ มางานวันเกิดหนูอะไรเงี้ย ก็เลย แล้ววันเนี้ยจะต้องไปดูแลน้องชายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คือยังไงก็คือไม่ปล่อยให้น้องชายแบบ มีข่าวอะไรที่มันไม่ค่อยน่ารักแล้วอะทุกวันเนี้ย เพราะว่าที่ผ่านมาพี่ดิวก็ save ให้ตลอดนะ นั่นแหละ ก็ตามที่เป็นข่าวนั่นแหละ ทุกข่าวเลย <laughs> หญิงไปดูหนังคายอ้อหรือยังหญิง ไปดูหรือยังคะ ไปดูคายอ้อหรือยังคะ พี่นัทไปดูคายอ้อหรือยัง ฮะเลขาไปดูยังเลขาไปดูกี่รอบแล้ว
สองค่ะ
2 รอบแล้ว
สามรอบอยู่
สวัสดีพี่เล้งพี่เล้งสวัสดีครับ
อ่า
พี่นัทสวัสดีครับ FC วันนี้ดูไปรายการที่ Workpoint มา แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ด้วย ทุกคนต้องรอชมคลิปนะ พี่ดิวมีเซอร์ไพรส์น้องเจนนี่ด้วยนะครับ ดิวว่าเจนนี่ร้องไห้แน่เลยอ่ะ มีเซอร์ไพรส์น่ารักน่ารักเล็กๆน้อยๆจากพี่ดิว สวัสดีนะครับ เห็นคอมเมนต์นะ ที่รักใครคอมเมนต์ขอให้รวย ใครคอมเมนต์ขอให้รวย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 มากๆ ใครไม่ไปดูคายอ้ออ่ะ พี่บอกเลยนะ แบบโคตรเสียใจเลยอ่ะ น้องไปดูมาแล้วเมื่อคืน ฟุกเป็นไง โอเคปะ คายอ้อถ้าคะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ ทุกคน ไม่ต้องอวย คายอ้อถ้าคะแนนเต็ม10แฟนคลับให้เท่าไหร่ เต็ม10ให้เท่าไหร่จ๊ะ พี่ดิวให้100 ขอบคุณครับไม่พี่ดิวไม่พี่ดิวไปดูแลถามเลยค่ะดิพี่ดิวไม่ได้เป็นคนดื่มนะ พี่ดิวไม่ใช่คนดื่มคนอะไรขนาดนั้นนะ ใช่สวัสดีครับ รวยรวยหูแฟนคลับน่ะ แฟนคลับทุกคนรวยหมดแล้วเลยแต่พี่ดิวเลยยังทำงานหาเช้ากินค่ำอยู่เลย แต่ละวันทำงาน กว่าจะได้เงินแต่ละบาทเนาะนี่นะ
ใช่
เหนื่อยมาก
สุด
ใช่
มี24 ชั่วโมงพี่ดิวใช้ไปแล้ว25
ใช่
ตอนนั้นนะ
ตอนนี้อยู่บ้านเพื่อนบ้านเพื่อนไม่ใช่บ้านพี่นะบ้านเพื่อนแต่จริงๆพี่แอปทำคอนเทนต์
ขอยืมเครื่อง
ใช่ขอยืมบ้านเพื่อนทำคอนเทนต์ หลายคนแบบอุ้ยพี่ดิวบ้านพี่ดิวสวยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้พูดตรงๆยืมบ้านเพื่อนมาทำคอนเทนต์ เออ ใช่ จริงๆคนนั้นน่ะเขาเป็นเจ้าของบ้านแล้วพี่เขาแอบบอกว่าให้เขาเป็นเลขาแต่จริงๆบ้านเพื่อน
สาธุ
ยังเลยค่ะอยู่สัตหีบเดี๋ยวไปดูต้องไปดูนะคะไปดูขายอ้อด้วยนะคะหูวันนี้คนดูเยอะจัง สวัสดีค่ะพี่แม่มสวัสดีน้องฟลุกด้วยสวัสดีพี่เพียงพิษด้วย น่ารักเนาะ FC อ่ะ FC อย่าลืมไปเบิ่งคายอ้อเด้อพี่น้องนะครับ ใช่อย่าลืมไปดูคายอ้อด้วยนะ ถ้าใครไปก็จะได้ยินคำว่า อีแหวว มันอับสุด เอามาให้ข้างนอกได้บ่จ้า อีนี่ ดีคือกัน แก้ผ่าไปเลยเรตติ้งวงเขามันสิดิดพุ่งกระสูด
อือ
แล้วมึงไปยืนหาที่แตกอย่างนี้มองหัน อีแบว มึงไปยืนหาที่แตกอย่างนี้มองหัน ดีคือกัน เรตติ้งวงเขา มันสิดิพุ่งกระสูด สวัสดีครับให้10ครับอีแววเลิศมากใช่ไหมครับ ดีค่ะพี่ดิวรักเธอแอบดูอย่างเดียวไม่กล้าคอมทำไมครับ ทำไมไม่กล้าคอมเมนต์ดิว พี่ไม่รักดิวเหรอพี่ต้องคอมเมนต์นะรักรักนะครับ น้องดิวใจดีอะพี่ดิวใจดีจะตาย ใจดีมากยืมเงินแฟนคลับหน่อยได้ไหมครับนี่พูดตรงๆนะไม่มีเงินจ่ายค่าห้องตอนเนี้ย แล้วก็อะไรนะ ไอเนี้ย พี่นีน่าค่ะ พอดีรถยางแตกค่ะ ยืมไปกู้หมวกกันน็อกให้พี่ดิวหน่อยแล้ว
ได้เลย เอาแบบ
เอา
ร้อยเท่าไหร่ดี
ไม่รู้อ่ะตอนนี้ต้องการเงินอ่ะ ไม่มีตังค์ ทำงานยังไม่มีเวลานอนเลยตอนเนี้ย
พี่ดิวนอนน้อยมากทุกคน
ใช่
ไม่ยอมนอ
ให้10อีแบวเลิศมาก อีไอสวัสดีน้องดิวขอบคุณค่ะพี่อรุณีให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน คือเดี๋ยวจะพูดว่าตัวละครพี่ดิวอ่ะพี่ดิวเป็นดีไซเนอร์ ในหนัง คลายอ้อ พี่ดิวจะเป็น feel แบบดีไซเนอร์ ในเรื่องของตัวนักแสดงของพี่ดิวอ่ะพี่ดิวจะไม่ได้เชื่อ พี่ดิวไม่เชื่อพี่ดิวจะเป็น feel นักวิทยาศาสตร์ มันมีฉากหนึ่งที่แบบว่าอิเล็กตรอน <laughs> หนูได้ยินพี่ดิวพูดว่าอิเล็กตรอนน่ะ มันคือการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน แล้วทีนี้พี่วัตตี้ก็เลยบอกอิเล็กตรอนนี่แตกเนี่ย <laughs> ฉากนั้นนะฮา ฉากนั้นนะฮา มึงฝนตกนี่มันก็เคลื่อนมันคือการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนอิเล็กแตกยังฟ้าสิพาหัวมึงแล้วฟ้าวไป นั่นแหละ keyword ของหนังคายอ้อ ถ้าใครไปดูใครไม่ไปดูก็จะแบบเขาพูดอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย ฝนตกเหรอ สวัสดีครับตอนนี้รอช่างแต่งหน้าอยู่เดี๋ยว ช่าง หลังๆพี่แต่งไม่ไหวไงที่รักตื่นมามันไม่มีเวลานอน เดี๋ยวรอพี่ช่างแต่งหน้าอยู่นะครับ
จะใกล้แล้ว
หนูคุยเรื่องผ่อนพี่ช่างแต่งหน้ายัง หนูผ่อนกี่เดือน
สาม
เขาคิดเท่าไหร่หน้าหนึ่ง
ค่ะ ประมาณ หนูไปต่อรองเขามาจากราคาเต็มลดเหลือแค่50%ผ่อน5 เดือน
ผ่อน5 เดือนพี่ขอผ่อนเป็น10 เดือน
อ่าได้
เขาคิดหน้าละ 3,000 ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
3,000 หาร 10
3,000หาร10จัดไป10 เดือนพี่เขาใจดีไม่คิดดอกด้วย เดือนละ300
ลง Netflix ด้วยไหมครับไปถามบอสโจครับที่รัก ตอนเนี้ยคนเข้าใจว่าพี่อ่ะเป็นคนปั่น คนเข้าใจว่าพี่ดิวเป็นคน เป็นนักลงทุนนะเนี่ย
อืมนักธุรกิจโอเค
ไม่คนเข้าใจว่าพี่ดิวเนี่ยอยู่เบื้องหลังทุกอย่างของคายอ้อ แล้วเข้าใจว่าพี่ดิวเป็นแบบเป็นนายทุนด้วยซ้ำเพราะว่าโพสต์ฉ่ำโพสต์ฉ่ำแล้วก็โปรโมทให้ฉ่ำโปรโมทให้บอสให้อะไรฉ่ำมาก
จริงจ้ะ
คืออันนี้พูดตรงๆนะพูดตรงๆไปเลยว่าบอกแฟนคลับตรงๆว่าหนังคายอ้อที่ตั้งแต่พี่ดิวไปเล่นจนถึงทุกวันนี้ ที่โปรโมทที่อะไรให้อ่ะ ก็คือเป็นคนแบบรักคนแล้วรักเลยอ่ะ เป็นคนที่แบบรักแล้วก็รักเลยอะไรเงี้ยรักบอสมากแล้วก็เรารู้สึกว่าบอสจริงๆบอสโจเนี่ยเขาเป็นคนแบบ จะพูดว่าไงอ่ะที่รัก เหมือนอยู่ในร่างพี่ดิวอีกร่างหนึ่งอ่ะแล้วเขาเป็นคนใจกว้างใจใหญ่อะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าอยาก support คนคนนี้จังเลยแล้วเชื่อไหมวันที่พี่ไป ขึ้นชุดเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะ ที่รักทุกวันเนี้ย แม้แต่เงินค่าโพสเกี่ยวกับคายอ้อคายอะไร พี่ไม่เอาซักสลึงไม่รับไม่อะไรต่อให้เอามาพี่ก็ไม่เอา เพราะว่าพี่ตั้งใจแล้วว่าพี่อยากทำหนังเรื่องเนี้ยอยากแสดงหนังเรื่องเนี้ยให้กับ คนอีสานได้เบิ่งกันไหมพี่น้อง คนแฟนคลับอีสานหรือแบบคนภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ที่อยากไปดูไปดูได้นะครับ ต้องไปดูทุกคนพี่แอนต้องไปดู มันเป็นหนังที่ เข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณมากครับ หล่อนะเนี่ยขอบคุณครับหล่อเหรอหน้าอย่างงี้ไม่ใช่หน้าโหลเหรอครับ
น่ารักค่ะ
หน้าอย่างงี้เขาเรียกหน้าโหลหรือหน้า เขาเรียกหน้าโหล จะไปดูเหมือนกันจ้าขอบคุณค่ะพี่สาวแหละ ค่าตั๋วเท่าไหร่
หวังแน่นอน
จ้า
ไม่ผิดหวังแน่นอน160อะ เริ่มต้น
106 เริ่มต้น160 บาทค่าตั๋วทุกคนโหถ้า160พี่เดียวต้องทำงานกี่วันวะถึงจะเก็บได้1 2 3
3 เดือน
โห <laughs> 3
นานไปเลย
ไม่กำลังใจกำลังใจ กำลังใจจะไปดูค่ะ support พี่ดิวด้วยนะ support คายออด้วยมีพี่ตุมตาม นักแสดงหลักก็คือมีพี่ตุมตามยุทธนา มีน้องการบักเดียวมันหมักมันหมัก พญาเซิงตอนนั้น บักเดี่ยว บักเดี่ยวแล้วก็อีแหววอีแหววก็คือน้องอีแหววเนี่ยทุกคนจำได้ไหมอีแหววเนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงกับพี่ดิวชุดเพชรนะ
ใช่
อันนั้นก็คือน้องอ่อมแอมเพชรบ้านแพงนะ ที่ร้องเพลงเลวตาน่ะ ใครจำได้กดหนึ่ง อีแหววก็คือคนที่ร้องเพลงคู่กับพี่ดิวอ่ะก่อนที่หนังจะฉายนะ ก็คือนางเอก สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกหนึ่งคนคือน้องอ่อมแอมอีแหววอ่ะ ใช่ แล้วก็ ใครจะไปดูวันเปิดวงฤดูกาล20ประมาณ20กันยาแล้วก็เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับรายการพี่สรยุทธ์นะครับทุกคน
พรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้ใช่ไหมเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์
ใช่
ต้องรอไหมครับ ต้องรอไปชมไหมครับ บอสโจได้กำไรไป โน่นนี่ ขอบคุณมากครับ ทุกคนเราไม่ต้องไปมองถึงผลกำไรหรืออะไรต่างๆเราอยากให้ทุกคนน่ะแค่แบบ support ใครสักคนหนึ่งอ่ะ ใช่ จะแต่งหน้าอีกเหรอคะหล่อแล้วจริงเหรอครับ อ่ะถูกไหมนี่นะถูกไหมแบบถ้าสมมุติเรารักใครสักคนหนึ่งหรือเราชื่นชอบใครสักคนหนึ่งแค่เราแบบเสียสละ นิดนึงในครั้งครั้งหนึ่งซึ่งแบบหนังมันไม่ได้ถ่ายกันแค่วันเดียวนะทุกคนมันถ่ายเป็นแรมเป็นเดือนเป็นปี กว่าเขาจะตัดกว่าเขาจะฉายแล้วนักแสดงอ่ะดิวบอกเลยว่าเมื่อก่อนน่ะดิวอยากเป็นดารามากดิวอยากเป็นแบบนักแสดงพอไปทำจริงๆทุกคนมันแบบมันหลายสิ่งหลายอย่าง มันเอาทั้งแรงกายแรงใจหยาดเหงื่อทุกอย่างทุ่มเทลงไปแล้วเรารู้สึกแบบ วันนี้ที่หนังฉายมันก็เลยอินใช่ครับอยากให้พี่ดิวเป็นพระเอก เป็นในบทคายอ้อน่ารักแล้วไปดูก่อนไปดูก่อน พี่ดิวบ้านภายในสวยมากค่ะอ๋อขอบคุณครับพี่ดามันจริงๆแล้วมันคือ CG
สีข้างหลังเป็น green screen
ฮะ
ฉากเขียว
แม่อยากจะสอนทุกคนว่าเมื่อวันหนึ่งอ่ะมันโตขึ้นต่อให้แฟนคลับจะอยู่บ้านหลังเล็กหลังใหญ่หลังน้อยหลังอะไรมันไม่สำคัญมันสำคัญที่ว่าความพยายามเราอ่ะ มันอยู่ถึงจุดไหนแล้วเราสมควรได้สิ่งนั้นมาไหมถ้าเราสมควรเราก็จะได้มานั่งอยู่ในจุดจุดหนึ่งของชีวิต พี่ดิวอยากเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็อยาก support ให้ทุกคนได้รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วชีวิตคนเรานะที่รัก เราพอใจหรือยังในจุดที่เราอยู่เรา happy หรือยังกับสิ่งที่เราทำแต่ถ้าเรา happy แล้วเราพอใจแล้ว ไม่มีคำว่า ไม่มีความสุขเราก็จะมีความสุขในชีวิตของเราแต่ถ้าวันหนึ่งอ่ะเราอยากได้บ้านหลังใหญ่เราอยากมีชีวิตที่ดีหนูต้องขยันแบบใครคะ
แบบพี่ดิวจ้ะ
แบบใครคะ
แบบพี่ดิวเลย
ตอนนี้ตานี่คือเอาต้องคำไว้อย่างเงี้ยแล้วอ่ะ
พี่ดิวนอน2 ชั่วโมงเนี่ยแล้วพี่ดิวก็หลับนอน
ต้องขยันต้องขยันแต่สุดท้ายแล้วพี่จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ พวกหนูไม่ต้องแบบ พยายามมากขนาดนั้นหรอกแค่มีที่นอนดีๆหรือแบบ ที่ที่เราอยู่แล้วสบายใจ
อืม
ใช่ไม่ต้องซื้อด้วยราคามากมายหรอกแต่สิ่งที่พี่ดึงมาอยู่จุดนี้ได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะพี่ทำงานแบบโบ้พี่เอาตรงๆนะก็อยากได้มันอะ
อืม
อยากได้อยากมีกันเลยเหตุพี่น้อง
แล้วลำคนเก่ง
ฝากไปเบื้องหนังนำเด้อค่ะพี่น้องฝากไปเบื้องหนัง คายอ่อนในเด้อพี่น้องนะครับกับ ขอบคุณหลายๆที่แบบว่าติดตามกันเนาะพี่น้องขอบคุณครับเป็นแบบอย่างที่ดีขอบคุณมากเลย แต่ว่าตอนนี้ร่างอายแบบ ร่างอายอะพังเลยตอนนี้
ใช่
แต่หน้าไม่หยืดเลยเนาะ
น่าดีมาก
หน้าดีไหมครับ
อยู่ตรงนี้
ช่วงนี้หลายคนบอกว่าพี่ดิวไปทำอะไรมาผอมลง ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเอง
ตื่นตี 4มาเดินงงมากยอมเหลว
ขอบคุณครับเรื่องสองต้องเป็นพระเอกนะคะรอหนูเขา หน้าตาอย่างพี่เป็นพระเอกไม่ได้หรอก ต้องเป็นอะไรรู้ไหม ต้องเป็นตัว พระรองเหรอ
ใช่
อยากให้น้องดิวเป็นพระเอกพี่ดิวคือแรงบันดาลใจขอบคุณมากครับแต่จริงๆอ่ะวันนี้พี่ดิวแบบ
หมอลำ
อยากจะมาไลฟ์สดให้ดู หลายๆมุมมอง ต้องไปล้างหน้าเนาะ
ล้างหน้าล้างหน้า
ขอบคุณมาร์กหน้าเหรอ
ที่เขาจะมาแล้วนะคะ
มายัง
ใกล้ละ5 โมงแล้ว
จริงเหรอ
ล้างหน้าลูก
อุ้ย
ล้างหน้าพอดี เลยเข้ามา
เดี๋ยวพี่ต้องไปล้างหน้าพี่จะแต่งหน้าใหม่ อาบน้ำใหม่ดีกว่า
ใช่จะได้สดชื่น
ผมชอบพี่ดิวขอบคุณมากครับ
รอแป๊บนึงค่ะลิฟต์กำลังลงมาจากชั้น20
ไม่บางคนบอกว่าโอ้โหบ้านแบบทำไมมีลิฟต์ เข่าพี่ไม่ดี อายุมันนี่แล้วเข่าแบบไม่ค่อยดี นี่ เวลาพี่เข้าบ้านนะพี่จะไม่ขึ้นบันไดนะพี่จะทำอย่างเงี้ย
พี่ดิวทำอะไรคะ
พี่ดิวขึ้นบ้าน นี่ก็จะมีปุ่มฉุกเฉินเผื่อแบบ เผื่อเรียก มันก็จะมีราว จับ เจอกันครับ โอเค ถึงแล้ว พี่อาบน้ำยัง ว้าว โหอากาศดีนะเนี่ย อเมริกาอมเกร
โอเค โอเค นี่อยู่ไหน
เอ้าแต่งหน้าเองเหรอ
แต่นายเองทำไม
มันดีกว่า
เปล่าก็จะขายของ
หืม ขายของเลยเหรอ พี่เหมยขอที่เช็ดหน้าหน่อย Thank you เราจะ คือเรียกช่างแต่งหน้ามาไงทุกคนแต่งหน้าใหม่ หน้านี้มันตั้งแต่เช้าแล้วเดี๋ยวแต่งใหม่ ชลิสาไปบ้านน้องเจนนี่ไหมคะคนสวยเลิกงานยัง โอเคทุกคน เดี๋ยวดิวแต่งหน้าทำผมใหม่ เดี๋ยวเจอกัน จูจู